สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับช่อง Sanfran Story Channel ก็วันนี้เราจะมาทำคลิปแกะพัสดุนั่นเองนะทุกคน ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่อยู่ในเรื่องหนังเรื่อง Squid game นั่นเองก็ตอนนี้คือเขากำลังฮิตแบบว่า Squid game อะไรแบบนี้อยู่ใช่ไหมก็เราก็ได้สั่งเสื้อมานะทุกคนนี่เลยทุกคนก็จะมาเป็นถุงแบบนี้เลยนะโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มแกะกันเลย นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนี่ระวังในการแกะหน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดนิ้วเอาโอเคเราจะต้องแบบค่อยๆกรีดหรือเปล่าชึบกรีดแบบนี้กรีดเบาๆอย่าให้โดนเสื้อนะทุกคนนี่โอเคนี่แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนี่นี่เนี่ยทุกคนพอเราแกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่จะเป็นหมายเลขศูนย์หกเจ็ดนั่นเองนะทุกคนนี่จะประมาณนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวเสื้อนะนี่ทุกคนแกะออกมาจะประมาณนี้นี่โอเคอันนี้จะเป็นเสื้อโอ้โหตัวใหญ่มากทุกคนดูดิเดี๋ยวจะให้ดูคือใส่ไม่ได้แน่ๆทุกคนเพราะว่ามันตัวใหญ่มากๆแล้วก็ตัวหมายเลขอันนี้ศูนย์หกเจ็ดแล้วก็จะมาแปะไว้ตรงข้างๆทุกคนนี่ตรงแท็กตรงนี้นี่แล้วก็ค่อยๆแปะเข้าไปเนาะปึ๊บนี่เขาจะทำมาพอดีเป๊ะเลยนี่ก็จะเป็นหมายเลขศูนย์หกเจ็ดอะไรประมาณนี้ทุกคนนี่ก็เป็นผู้เล่นหมายเลขศูนย์หกเจ็ดก็ประมาณนี้ทุกคนคือแบบเสื้อตัวใหญ่มากนะแล้วก็อันนี้จะเป็นจะเป็นกางเกงนั่นเองทุกคนแต่ว่ากางเกงก็ตัวใหญ่เหมือนกันนี่ทุกคนแกะออกมาก็จะประมาณนี้นี่จะเป็นกางเกงขายาวนั่นเองนะนี่เลยทุกคนนี่ก็จะประมาณนี้นี่เห็นไหมนี่ทุกคนกางเกงก็จะประมาณนี้เลยนี่กางเกงก็ขายาวมากเลยทุกคนดูดิเป็นแบบกางเกงวอร์มขายาวแล้วก็เสื้อก็ให้ดูไปแล้วเนาะทีแรกนี่จะประมาณนี้นี่ทุกคนหมายเลขศูนย์หกเจ็ดโอเคก็เดี๋ยวเราไปลองใส่กันเลยทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะนี่ทุกคนพอใส่จะประมาณนี้เลยคือแบบตัวใหญ่มากทุกคนดูดิดูดูแขนนี่คือแบบแทบจะแบบว่ามองไม่เห็นนี่แต่ว่ามันก็ดีอยู่นะทุกคนนี่จะประมาณนี้นี่เลยหมายเลขศูนย์หกเจ็ดนี่โดยรอบก็จะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็กางเกงก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูนี่เห็นไหมเป็นแบบกางเกงยีนไอ้กางเกงวอร์มขายาวประมาณนี้นี่เลยทุกคนก็จะประมาณนี้สำหรับเสื้อ Squid Game ของเรานั่นเองทุกคนนี่โอเคทุกคนงั้นคลิปนี้ขอจบแค่นี้ทุกคนสำหรับการแกะพัสดุเอ่อเป็นเสื้อ Squid Game นั่นเองเนาะก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยบ๊ายบาย